แนะนำมือถือ ห้าจี ราคาไม่เกินหมื่นนะครับ พร้อมโปรโมชั่นเลยนะครับ คือซื้อมือถือไปได้โปรเน็ต ห้าจี ด้วยได้เครื่องราคาไม่เกินหมื่นด้วย จะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับสมาร์ทโฟนในยุคนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะหาในหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมว่าหลาย ๆ เครื่องต้องมีคงเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ ห้าจี เพราะเราเข้ามาสู่ยุค ห้าจี แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส TrueMove H หรือว่า ดี แท็ก ก็พร้อมที่จะให้บริการ ห้าจี แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน ห้าจี นะครับ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องมีนอกจากโทรศัพท์ที่รองรับ ห้าจี เนี่ยก็คือเรื่องของแพ็กเกจที่สามารถจับสัญญาณ ห้าจี ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆจะต้องการซื้อมือถือ ห้าจี ผมจะแนะนำว่าให้ซื้อพร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนไปเลยนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้งาน ห้าจี ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ และนี่ก็คือ ห้า โทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่เกินหมื่นนะครับ เมื่อเพื่อนๆซื้อพร้อมกับแพ็กเกจ ห้าจี นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติมือถือที่รองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับ ส่วนมากราคาก็จะเกินหมื่นทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมื่นนิดๆนะครับ อาจจะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีน้อยรุ่นนะครับที่ราคาตอนนี้ยังต่ำหมื่นอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะซื้อมือถือ ห้าจี ให้คุ้มที่สุดก็ซื้อพร้อมแพ็กเกจเลยนะครับ วันนี้ก็รุ่นที่มาแนะนำนะครับ มี ห้า รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกเลยนะครับ คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้าจี นะครับ ตัวนี้ราคาราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อพร้อมกับแพ็กเกจ ห้าจี นะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นการซื้อเครื่องกับทาง ดี แท็ก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อเครื่องกับทาง เอ ไอ เอส หรือว่า TrueMove H เนี่ย ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ โดยจุดเด่นของ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้าจี นะครับ ในบรรดา ห้า รุ่นที่ผมเลือกมาเนี่ย คือเป็น Android ที่รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Samsung เพิ่งจะเปิดตัวมาเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED นะครับ Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ มีอัตรา refresh หน้าจอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็รองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับ ส่วนตัวชิปประมวลผลเองตัวนี้เป็นชิปอย่าง Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะโดดเด่นเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขามาพร้อมกับตัวกล้องหลัง สี่ ตัวด้วยกัน ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีการสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กับตัว Macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มี Depth Camera ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับ ก็เซลฟี่กันแบบคมชัดจัดเต็มนะครับ ที่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะแบตเตอรี่ความจุเขาสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย แล้วก็รองรับตัวระบบ Super Fast Charge ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้าจี มีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือรุ่นนี้เวลาที่เพื่อนๆซื้อเครื่องมานะครับ จะต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มต่างหาก เพราะว่าเขาจะให้มาแค่ตัวเครื่องกับสายชาร์จเท่านั้นครับ รุ่นที่สองนะครับก็คือ iPhone เอส อี สาม นะครับหรือว่า iPhone เอส อี ตัวที่รองรับการใช้งาน ห้าจี ที่ Apple เพิ่งจะเปิดตัวมาในเร็วๆนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยราคาปกติของเขานะครับ ราคาเต็มเลยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อพร้อมสมัครแพ็กเกจนะครับ ผมไปทำการสำรวจมาให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อกับทาง ดี แท็ก จะได้ราคาเครื่องถูกที่สุดนะครับ ก็คือเริ่มต้นเพียง หกพันสองร้อย บาท แล้วก็จะตามมาด้วยเป็น TrueMove H นะครับ อยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ เอ ไอ เอส นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับสเปคของ iPhone เอส อี รุ่นที่สามนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ ใช้ iPhone รุ่นเก่ามาก่อน หรือว่าคนที่อยากจะลองใช้งาน iPhone นะครับด้วยตัว budget ที่มันไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับสเปคที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดในบรรดาทุกรุ่นที่เรามาแนะนำเลย เพราะว่าเขาใช้ชิปอย่าง Apple เอ สิบห้า Bionic นะครับเป็นชิปตัวเดียวกับใน iPhone สิบสาม เลย แล้วก็ RAM ก็ สี่ กิกะไบต์ แบบเดียวกับใน iPhone สิบสาม ด้วยนะครับแล้วก็ข้อสังเกตของ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม นะครับสำหรับผมก็คือเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับหน้าจอเป็น Retina เอช ดี ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับแล้วก็ดีไซน์ยังคงเป็นแบบคลาสสิกเลยดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนกับ iPhone แปด หรือว่าเป็นเหมือนกับตัว iPhone เอส อี รุ่นที่สองนะครับมีปุ่ม Home อยู่นะครับก็คือจะใช้ปุ่ม Touch ไอ ดี บนปุ่ม Home นั่นเองนะครับตัวนี้เพิ่มความสามารถในการรองรับการใช้งาน ห้าจี มานะครับแล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยเพิ่มการรองรับตัว Deep Fusion แล้วก็ เอช ดี อาร์ โฟร์ มานะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย iPhone เอส อี สาม หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมาก็รู้สึกว่าตัวนี้แบตเตอรี่ต้องชาร์จไฟตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าไม่สามารถใช้งานหมดวันได้จริงๆเพราะว่าตัวนี้แบตเตอรี่ความจุค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ iPhone เอส อี รุ่นที่สามนะครับเหมือนกับ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้าจี เลยก็คือเขาไม่ได้ให้อะแดปเตอร์เพื่อนๆมานะครับเพื่อนๆต้องไปซื้ออะแดปเตอร์แยกต่างหากนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะรองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์แบบ ยู เอส บี Power Delivery ครับสำหรับสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาต่ำหมื่นรุ่นที่ สาม นะครับก็คือ Realme เก้า Pro Plus นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง Realme เลยนะครับเป็น Number Series ที่ผมคิดว่าตอนนี้ทำสเปคได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับราคาปกติของตัว Realme เก้า Pro Plus นะครับจะราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเน้นในเรื่องของความเบาบางนะครับแล้วก็ความเร็วแรงด้วยนะครับตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาดกว้าง หกจุดสี่ นิ้วนะครับมีอัตรา refresh หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เลย ส่วนเรื่องของความแรงนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปอย่าง Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้าจี นะครับ ถ้าเกิดเป็นชิปเซ็ต ห้าจี ของทาง MediaTek นะครับ ค่อนข้างที่จะมีระบบการจัดการพลังงานที่ดีนะ ก็คือเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยว่าเชื่อมต่อ ห้าจี ได้รวดเร็ว แล้วก็ยังได้ในเรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้งานที่ใช้งานได้อย่างยาวนานด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชุดกล้องหลัง สาม ตัวความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Camera สอง ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้กล้องแบบกล้องของรุ่นเรือธงของปีที่แล้วเลยนะครับ เซ็นเซอร์ค่อนข้างที่จะดีสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วที่เรียกได้ว่าเร็วสุดๆ อย่างตัว หกสิบ วัตต์ Super Dart Charge นะครับ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้รวดเร็วในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถชาร์จแบตได้เต็มแล้ว สำหรับราคาของ Realme เก้า Pro Plus นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อพร้อมกับแพ็กเกจ ห้าจี นะครับ แน่นอนว่า ดี แท็ก ยังคงทำราคาได้ถูกที่สุดนะครับ ก็คือมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกโอเปอเรเตอร์หนึ่งที่วางจำหน่าย Realme เก้า Pro Plus นะครับ ก็คือ TrueMove H นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถัดมานะครับในรุ่นที่ สี่ ก็จะเป็น Oppo Reno เจ็ด แซด ห้าจี นะครับตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อพร้อมกับแพ็กเกจ ห้าจี นะครับก็จะมีราคาค่าเครื่องลดลงมาเหลือเพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจทั้งสำหรับคนที่ชอบในการถ่ายภาพแบบ Portrait นะครับแล้วก็ชอบมือถือดีไซน์สวยๆมีความแปลกใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับจุดเด่นอย่างตัว Dual Orbit Light นะครับที่อยู่บริเวณรอบโมดูลกล้องด้านหลังนะครับเวลาที่เพื่อนๆเสียบสายชาร์จหรือว่ามีการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยตัวบริเวณกล้องด้านหลังเขาเนี่ยจะมีไฟเป็นวงโผล่ขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีชีวิตนะครับดูแตกต่างจากสมาร์ทโฟนหลายรุ่นท้องตลาดที่สำคัญคือดีไซน์ของตัว Oppo Reno เจ็ด แซด ห้าจี เนี่ยมาในดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ในช่วงนี้เลยนะครับส่วนเรื่องของตัวหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ขนาดกว้าง หกจุดสี่ นิ้วนะครับความละเอียด Full เอช ดี Plus ขับเคลื่อนด้วยตัวชิปอย่าง Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี นะครับตัวนี้ก็เป็นชิป ห้าจี ที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับการจัดการพลังงานค่อนข้างดีแล้วก็เล่นเกมได้หลายๆเกมเล่น อาร์ โอ วี ปรับสุดได้สบายนะครับสำหรับ Oppo Reno เจ็ด แซด ห้าจี เครื่องนี้นะครับส่วนในตัวกล้องหลังเองนะครับตัวนี้เป็นกล้องหลัง สาม ตัวความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลแล้วก็มี macro สอง ล้านแล้วก็มี Depth Camera สอง ล้านพิกเซลส่วนตัวกล้องหน้านะครับความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลรองรับการถ่าย เอช ดี อาร์ แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการจัดแต่งภาพถ่ายด้วยและที่สำคัญตัวนี้โดดเด่นเรื่อง bokeh สุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด bokeh flare portrait หรือว่าจะเป็นโหมดวิดีโอ bokeh ต่างๆก็สามารถทำได้สบายๆนะครับส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ Oppo Reno เจ็ด แซด ห้าจี มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC นะครับสามารถชาร์จไฟตัวเครื่องจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ในเวลา หกสิบสาม นาทีเท่านั้นเลยนะครับส่วนในเรื่องของราคาพร้อมแพ็กเกจนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อกับทาง ดี แท็ก เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเกิดเป็น TrueMove H กับ เอ เอส นะครับราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ รุ่นสุดท้ายนะครับก็คือ vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี นะครับตัวนี้ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้งานได้ครบทุกในทุกๆด้านนะครับสเปคค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพมากๆโดยเฉพาะคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่ถูกใจรุ่นนี้แน่นอนนะครับสำหรับ vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วมีอัตรา refresh หน้าจอที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแล้วก็ตัวชิปเนี่ยใช้ชิปอย่าง Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้าจี นะครับ มีแรมในตัวเครื่องถึง สิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับ ส่วนในตัวของกล้องเนี่ยครับ เริ่มจากกล้องหลังจะเป็นชุดกล้องหลัง สาม ตัวความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีเลนส์มุมกว้าง แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหน้าคู่เลยนะครับ ความละเอียดสูงสุดในกล้องหน้าหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีกล้องรองที่เป็น Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซลนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถถ่ายภาพเซลฟี่ได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงเนี่ยมันถ่ายได้ภาพคมชัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเลนส์ ultra wide ในกล้องมุมกว้างของบริเวณกล้องหน้าเนี่ยทำให้เพื่อนๆเวลาถ่ายกรุ๊ปเซลฟี่นะครับก็สามารถเก็บคนหรือว่าเก็บ คนพร้อมฉากหรือว่าเก็บคนในเฟรมได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปคอยยืดแขนก็ทำให้การถ่ายภาพสะดวกมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นนี้ผมว่าก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถ่ายภาพคนได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับสำหรับตัว vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี นะครับตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับระบบชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์นะครับส่วนในเรื่องของราคาโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อกับทาง ดี แท็ก นะครับยังคงทำราคาได้ดีที่สุดอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือราคาเริ่มต้นจากทาง ดี แท็ก เนี่ยจะเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรองลงมาเป็น TrueMove H นะครับราคาเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทแล้วก็ของ เอ เอส นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ นอกจากการซื้อเครื่องพร้อมกับแพ็กเกจ ห้าจี แล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เพื่อนๆสามารถซื้อมือถือ ห้าจี หลายรุ่นที่น่าสนใจในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทได้แล้วเนี่ยนะครับยังคงมีมือถือ ห้าจี ที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท เมื่อซื้อพร้อมแพ็กเกจจาก เอ เอส TrueMove H แล้วก็ ดี แท็ก ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Realme เก้า Pro นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือจะเป็น Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้าจี ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รองรับการใช้งาน ห้าจี เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีอย่าง ห้าจี เนี่ยถูกทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆเลยนะครับและยิ่งในตอนนี้ก็ถือว่าแพ็กเกจ ห้าจี นะครับมาอยู่ในช่วงที่ผมมองว่าราคากับความเร็วที่ได้เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของปริมาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานได้ถือว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลแล้วนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือมือถือ ห้าจี ราคาไม่เกินหมื่นนะครับเมื่อเพื่อนๆซื้อเครื่องพร้อมกับแพ็กเกจจากทางโอเปอเรเตอร์ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส TrueMove H หรือว่า ดี แท็ก นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นมือถือระดับกลางนะครับปกติราคาก็มักจะเกินหมื่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอเราซื้อพร้อมสมัครโปรรายเดือนอาจจะมีการจ่ายค่าบริการล่วงหน้าเล็กน้อยก็จะได้เครื่องที่ราคาถูกลงแลกกับการที่เพื่อนๆต้องใช้งานสัญญาโทรศัพท์ ห้าจี ไปอยู่ประมาณสักอยู่ที่ สิบสอง เดือนนะครับซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่าไม่ใช่ทุกแพ็กเกจจะใช้งาน ห้าจี ได้นะครับบางแพ็กเกจเราสมัครไปอย่างเช่นเพื่อนๆซื้อซิมเทพมาหรือบางทีเพื่อนๆไปสมัครเน็ต สิบ เมกเนี่ยบางทีมันจับสัญญาณ ห้าจี ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการใช้งานมือถือ ห้าจี และใช้งานอินเทอร์เน็ต ห้าจี ความเร็วแบบ ห้าจี ด้วยเนี่ยก็ต้องซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจที่มันรองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับหวังว่า ห้า รุ่นที่ผมนำมาแนะนำนี้เพื่อนๆจะถูกใจกันบ้างนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะให้เราทำคลิปแนะนำสมาร์ทโฟนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ